สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ มื้อนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วครับท่านผู้ชมครับก็เลยได้มีโอกาส มาที่บ้านของคุณแม่หอมหวลครับเพื่อนำเงินที่ เอฟ ซี นะครับ ได้ร่วมทำบุญมาให้คุณแม่หอมหวลนะครับ เพื่อนำไป บูรณะวัดวาอารามที่เพิ่นได้ตั้งใจไว้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมีบุญพระโชค มงคลโชค แปดเก้า เรามาดพระโชคครับสามช่องนะครับ ไปร่วมอนุอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยครับแล้วก็จะมีตัวเด็ดตัวดีให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ขอเชิญรับชมได้แล้วครับ คร
เด้อั
บ ขออนุญาตครับ
อ่าพอดีมื้อนี้นำเงิน สองพันห้าร้อย นะครับ ซึ่ง เอฟ ซี เพิ่นก็ อ่าได้ฝากมากับทาง บุญพาโชคเนาะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านรายชื่อเลยเด้อแม่เด้อ
อืม
คุณนกห้าร้อย คุณแม่วงเดือน พรหมรินทร์ หนึ่งพัน บาท แม่ไล่ห้าร้อย คุณอานันต์นวลน้อย คุณจตุพร
เชิญ
คุณวัชรา นวลน้อย คุณน้ำฝน นวลน้อย คุณสมหวัง อ่าทองหม่อม อันนี้ อ่าห้าท่านนี่ก็ห้าร้อยเนาะรวมกันแล้วเป็นสองพันห้าครับ ขออนุญาตมอบให้ แม่หอมด้วยเนาะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นร่วมกันกับแม่หอมครับ
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุเด้อ เอฟ ซี ที่ฝาก เงินมารวมทำบุญนำในครั้งนี้ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนเด้อสาธุสาธุ
สาธุ
ค่ะ
อันนี้ก็คือต้นเงินนะครับ ที่เตรียมไป
ค่ะ ไปวัด
อืม
ไปวัดไปวันที่เท่าไหร่แม่
วัดโพ วัดโพธิชัยบ้านเตาไหไปมื้ออื่น
อืม
โอ้ไปมื้ออื่นบ่
ค่ะไปมื้ออื่นค่ะ
ไปบ้านเต้าไหบ่ครับมื้ออื่น
อืม
ค่ะวัดโนนจำปาถวายเพิ่นแล้วค่ะ
โอ้วัดโนนจำปาถวายแล้ว
อืม
ค่ะถวายแล้วเพิ่นสิเทพื้น
ครับ
เพิ่นนั่นวางอันนั้นไว้แล้ววางพื้นที่อิหยังไว้แล้วนะ
ครับผม มื้อไป
นี่ล่ะอันอันนี้คือวัดโพธิโพชัยบ้านเตาไห
โอ้วัดโพชัยบ้านเตาไห
โอ้
ค่ะ นี่ล่ะอำเภอเพ็ญเด้เนาะ
ทางอำเภอเพ็ญ
ครับครับครับ
อำเภอเพ็ญนี่ล่ะค่ะ
เออ
แม่นครับบ้านเตาไหอำเภอเพียง
ทางทางออกทางออกบ้านพอดีตัวนี้
ค่ะค่ะแม่นค่ะพอดีก็
อืม
อันว่าสิไปถวายเพิ่นนั่นล่ะมื้ออื่น
ครับผม
ค่ะพวกเอฟ
อืม
ซี เพิ่นร่วมทำบุญนำนั่นล่ะฝากมาร่วมทำบุญนำ
ครับผม
ปู่ก็ว่าเออแบ่งไปวัดไปวานำสร้างพญานาคนำจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
พญานาคก็สิเริ่มสร้างแล้วล่ะค่ะเริ่มแล้ว
โอ้กันยังยังบ่เริ่มแม่นบ่แม่ตอนนี้
สิ้นเดือน ค่ะเริ่มสิ้นเดือนเพราะว่ารอสร้าง
อืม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 
อืม
ครับ
มัดจำอิหยังกันเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วล่ะเพียงแต่ว่า
ครับผม
เพิ่นขอเก็บงานซะก่อนงานเก่าเพิ่นบ่ทันแล้วจั่งซี้นะ
ครับผม ครับผม
เพิ่นขอเก็บงานซะก่อนว่าซั้นว่า
อืม
อันมื้อมื้อเช้านี้เนาะเพิ่นก็ว่ามีคน มีคนนั่นอันว่าอยากตัดสูทให้แม่ครู <laughs> ปู่ว่าพ่อสิตัดเอาดอกพ่อสิสั่งเอาดอกมันจั่งสิได้ผู้อื่นสั่งบ่ได้ดอก
โอ้
แม่สมพรมาเว้าหยอก มากอดเบิ่งปู่อันวัดเบิ่งแหน่โอ๊ยวัดได้จั่งใดรอบแอวพ่ออั่นสองร้อยเจ็ดสิบสองพู้นล่ะ <laughs> รอบแอวใหญ่หลายว่าซั้นปู่ว่าพ่อสิสั่งเอาดอก
อ่ะ ฟังเด้อสองร้อยเจ็ดสิบสองครับพ่อพี่น้อง
สองเจ็ดสอง
อืมสองเจ็ดสอง
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบสองว่าซั้นเลาว่า
เออ เออสองร้อยเจ็ดสิบสอง
รอบแอวพ่อใหญ่กะด้อว่าซั้นเลาว่า
ครับ
อืม
อั่นพ่อสิสั่งเอาดอกผู้อื่นเฮ็ดบ่ได้สั่งบ่ได้ดอกนอกจากพ่อจั่งสั่งได้เลาว่า
ครับอืม
แม่สมพรเพิ่นเว้าหยอกหั้นนะเพิ่นมาเพิ่น พ่อเดี๋ยววัดก่อนวัดรอบแอวก่อนว่าซั้นเลาว่า
อืม
โอ้รอบแอวพ่อตั้งว่าสองร้อยเจ็ดสิบสองพู้นเลาว่า
สองเจ็ดสองนะครับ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 
นั่นล่ะ ก็มีช่วงหนึ่งที่ลูกชาย อั่น สกรีนเสื้อมาเนาะสายบุญปู่ชีปะขาวจั่งซี้นะ
อืม ครับ
ก็เลยเอาขึ้นมาสวด มาสวดลูกชายก็เลยว่า ปู่ก็เลยว่า เอามาให้พ่อสวดเป็นหยังคือบ่แต่งค่ายมาก็ใส่ค่ายซั้นตั่วบ่ใส่ค่ายมันสิขลังเลาเลยว่า
<laughs>
ค่ายเท่าใดล่ะปู่เจ็ดสิบสองบาทว่าซั้น
เอา
อืมจะ
คือลงตัวแต่
ค่ะบัดนี้ลูกชายเลยเอาเงินใบร้อยใส่หั้นนะ
ครับ
ครับ
ก็เอิ้นนากน้อยนากน้อยมาทะทอนเงินให้แด่นี่มาทอนเงินให้เขาแด่นี่สามสิบเก้าบาทเงินทอนเลาว่า
อืม
พอ พอลูกชายก็เลยว่าบ่ทอนก็ได้ปู่ เออบ่ทอนก็ดีคือกันพอได้ พอได้ทั้งสองขาว่าซั้นเทิงขึ้นเทิงล่องเลาเลยว่าจั่ง
โอ
อื
ซี้ล่ะ
้
ม
เลาก็เลยว่า อั่นค่าค่ายเจ็ดสิบสองเงินทอนสามสิบเก้าว่าซั้น
ครับครับเก้าเจ็ดสอง
แต่ที่จริงมันก็บ่แม่นล่ะสามสิบเก้าหั้นน่ะ
ครับผม
ครับโอ
แม่นบ่ล่ะ เงินร้อยหนึ่งหักออกเจ็ดสิบสองจั่งซี้
้ ครับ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  มันก็บ่ได้
มันมันบ่แม่นสามสิบเก้าก็
เมื่อบ่แม่นครับ
อืมแต่ว่าปู่ก็ว่าสามสิบ
ยังครับ
<laughs> เพิ่นให้
เก้า มาทอนให้จัก
อืม
ครับครับ
สามสิบเก้าแด่ว่าซั้นเขาเขาเลยบ่เอา
ครับครับครับ
เออบ่เอา
ครับ
ครับ
พอดีล่ะพ่อก็ได้ทั้งสองตั่วทั้งขึ้นทั้งล่องเลาเลยว่า
อืม
นี่ล่ะเป็นปะ
ได้ทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ติ
เออ
เอ
เออเว้าเป็นปัญหาคือเก่าหั้นเลาหั้นล่ะแต่ว่าก็บ่หนีตัวเก่าดอก
อนั่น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 
อือก็วนวนเวียนเวียนอยู่หั้นล่ะพญานาคเจ็ดเศียรสองตง
ครับ
ครับ
สององค์
ครับผม
อื
เลาว่า
โอ้แต่เข้าค่ายเจ็ดสองคือเก่านี่
ม
เออเลา
ติเนาะแม่
เจ็ดสองคือเก่าครับ
ก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะเลาก็เว้าแต่ความเก่าเลาอยู่หั้นล่ะ
แล้วว่าเป็นปัญหานี่คือสองเจ็ดสองคือเจ็ดสองเจ็ดฮะสองเจ็ดสองนี่เนาะแม่เนาะ
สองสอง
สองเจ็ดสองเลาว่า
สองเจ็ดสองครับ
รอบแอวพ่อสองร้อยเจ็ดสิบสองพู้นน่ะ
รอบ L
อืม
ครับ
เลาว่าจั่ง
รอบเอว
อื
ซี้
สองร้อยเจ็ดสิบสอง
มครับ
อืม เขาเจ้าว่าสิตัดผ้าสโลงมาให้ ให้ อั่น สิว่าสิวัด ว่าสิวัดหุ่นไป อั่น วัดจั่งใดว่าซั้น อั่นของพ่อสองร้อยเจ็ดสิบสองพู้นน่ะรอบแอวว่าซั้นเลาว่าจั่งซี้
ครับ อืม
ยายสมพรเลยมาเฮ็ดหยอกหั้นนะมากอด ใส่เบิ่งใส่เบิ่งถามเบิ่งดู กาเบิ่งดูสิกาเท่าใดหั้นนะ
ครับ อืม
ครับ
วัดรอบแอวว่าซั้นสองร้อยเจ็ดสิบสองเลาก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยมาตรงกับ อั่น ลูกชายเอา อั่น เสื้อมาให้เลา อั่น สวดให้
เสียสวด
เลาว่าคันสิสวดบ่ใส่ค่ายมันบ่ขลังเดะว่าซั้นเอาเอามาค่ายมาใส่แหมเลาเลยว่า
ครับ
อืม
เอาค่ายเจ็ดสิบสองบาทเด้อ
ร้อยเจ็ดสิบสอง
เขาใส่ใบร้อยให้เขา บัดนี้สิทอนให้เดะบัดนี้ทอนสามสิบเก้าบาท
วันสามสิบเก้าครับ
อืม
ครับครับ
เขาเลยว่าบ่เอาดอก เออบ่เอาก็ดีคือกันล่ะพ่อสิได้เทิงขึ้นเทิงล่องเลาเลยว่า
โอ้กินได้
อืม ได้เทิงค่าค่ายได้เทิง อั่น เงินทอนเลาว่า
เออครับผม
ก็นี่ล่ะ
ครับ
ก็พิจารณา
เอาแล้ววันนี้ว่าสิรบกวนถามแม่ว่า
ค่ะ
สาเหตุที่แม่สมพรมามื้ออื่นนี่สิเลามาเฮ็ดพิธีหยังคือเลาคือได้เดินทางมา
โอ้โอ้คือแม่สมพรมานี่คือเลาว่าอยู่นี่มันยากมาช่วยงานเพิ่นมาแต่มื้อคืนนี่ล่ะ
ครับ อืม ครับผมครับ
ค่ะมาเพิ่นก็มาแต่งกับข้าวกับน้ำให้ปู่จั่งซี้นะมันแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพวกลูกหลานมาจั่งซี้ล่ะก็เฮ็ดข้าวให้เพิ่นกินเนาะ
ครับ ครับ
แนวอยู่แนวกินนี่ล่ะว่ามันยุ่งมันยากก็เออสิมาช่วยว่าซั้นว่าห่าแม่หอมเลาเมื่อยเลาบ่มีเวลาซั้นเลาก็เลยมานอนอยู่นี่
โอ
ค่ะ
้
คือเฮ็ดพิธีคือบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าช่วงนี้เนาะมันก็บ่ได้จัดว่าสิจัดวันที่สามสิบก็บ่ได้จัดจั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะว่าสิรำบวงสรวงหั้นน่ะมันก็
ครับ
มันก็คือว่าล่ะเนาะโรคโควิดช่วงนี้ก็เลยได้งดซะก่อนจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
ก็มีทยอยมาขอหลอแขแหล่นี่ล่ะ
ครับ
อือผู้ลางคนก็อยากมาคุยกับปู่เนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเพิ่นก็อยากร่วมถวายสร้างนำจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ล่ะก็เลยบ่ได้จัดการจัดงาน
ครับผม ครับ
ย้านมันยากหั้นนะเลาก็เลยมาช่วยงานแม่สมพรน่ะมันบ่มีผู้ใดเลาก็เลยมาช่วย
ครับ
นั่นล่ะเลามาแต่มื้อวานนี่ล่ะ
โอ้
มานอนได้คืนหนึ่งล่ะมื้ออื่นก็
อืม
อย่างนั้นก็มีแต่ว่าเอาต้นเงินไปถวายวัดเท่านั้นล่ะค่ะ
ครับผมมื้ออื่นเนาะ
ค่ะมื้ออื่นคือเอาต้น
มื้ออื่นครับ
โอ้
เงินไปถวายวัด
โอ้ครับ
พอดีอยู่โซนทางพุ่นก็สิได้แวะไปสิไปจักโมงล่ะแม่
สิได้ไป สิแวบไปจ้ะ
ประมาณแต่เช้าอยู่ค่ะสองสามสองสามโมงนี่ล่ะคิดว่าประมาณ
ครับครับเออพอดี
สอง
นี้ล่ะ
พอดีครับมื้ออื่นเนาะ
สามโมงเนาะประมาณจักสองโมงสามโมง
ค่ะห่าแขกเพิ่นอยากมากราบมาไหว้ปู่ห่าแขกเพิ่นอยากมากราบมาไหว้ปู่
ครับครับครับ
ครับ
ก็อาจสิไปแต่เช้า
สิได้ฟ้าวกลับมาเนาะ
ค่ะไปถวายของปู่หมานนั่นล่ะ
ครับ อืม
ครับ
วัดวัดปู่เททองก็ถวายแล้วต้นหนึ่งแล้วก็วัดอั่นโนนจำปาก็ถวายต้น
ครับ
ครับ
หนึ่งอันนี้ก็สิไปถวายอั่นวัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไห
ครับ ครับ
ค่ะ
โพชัยเต่าไหครับผม
วัดโพวัดโพธิชัยรึวัดโพธิ์ชัยบ้านเตาไห
โพธิ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะ
ชัยครับ
มีมีวัดในบ้านน่ะเนาะวัดในบ้านอืมครับ
ค่ะวัดในบ้านนั่นล่ะวัดในบ้านของปู่หมานนี่ล่ะค่ะมื้ออื่นจั่งสิได้ไป
ครับผม
ครับ
ถวายเพิ่นก็น้ำใจจาก เอฟ ซี นั่นล่ะเพิ่นอยากร่วมสร้างนำเนาะก็
ครับ
ครับ
เออมาถวายเข้าวัดก็ได้บุญคือกันล่ะปู่ว่าเราเฮ็ดเออว่าถวายอั่นนาคก็คือแล้วหั้นนะ
ครับ
ปู่ว่างบได้อยู่ได้แล้วล่ะส่วนที่เหลือคนมากินมาทานนำเราก็บูรณะไปนำวัดนำวานำหม้องใดเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นจำเป็นเนาะก็ไปช่วยเพิ่นเพิ่นเทพื้นเทคานบ่ทันแล้วจั่งซี้ล่ะหม้องละเล็กละ
ครับผม
ครับครับครับ
น้อยนั่นล่ะถวายกันไปร่วมกันไปค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันเนาะแม่หอม
ค่ะ จ้ะแม่นอยู่
ว่าเพิ่นว่า เอฟ ซี เพิ่นก็นั่นอยู่ดอกเพิ่นโทรมาผมก็ให้
ค่ะ
ให้เบอร์แม่หอม
ครับ
<coughs> มาให้เขาเจ้า
อืม
ค่ะเพิ่นก็
โทรมาเพียงพี่โลดซั้นดอกค่อยสะดวกเพิ่นบ่
โทรมาทางพี่ก็ได้
แม่นเพิ่นก็โทร
สะดวกขึ้นหมายเลข
ครับแม่น
มาหลายอยู่ดอกบางเทื่อบางทีบ่แม่นว่าบ่รับเดะ
บัญชี ครับ
คือคือสายมันบ่ว่างจั่งซี้
ครับผม
แม่นครับ
สายมันซ้อน
ลูกชายก็ได้รับให้ค่ะสายซ้อนกันจั่งซี้สั่วผู้หนึ่งสิคุยแล้วก็สี่สี่คนผ่านไป
แม่น แม่น
ครับ
ครับ
ก็มารับสายที่ห้าซะสายที่ห้าเรารับไปก็สามคนสี่คนผู้ลางคนก็
แม่น
เออ
เว้าโดน
เออ
เว้าความฝันให้ฟังลูกชายว่า
ก็เออ
เออ
สั่วสิตีความฝันแล้วแม่เอ้ยว่าซั้นมันก็บ่ได้รับเพิ่นแหล้วว่าซั้นว่า
โอ้ย ได้แล้วครับ
นั่นล่ะมันมันบ่ทันเนาะแม่เนาะ
นี่ล่ะ ค่ะบางเที่ยบางทีก็
บ่ทันแล้วครับ
ครับเป็นครับ
ขอโทษขออภัยหลายหลายเนาะมันก็จำเป็นคือว่าล่ะ
ครับ
แม่ครูก็ห่าลางเที่ยคนมาร่วมถวายจั่งซี้ล่ะก็บ่ได้
ครับ
ครับ
รับสายเนาะ
ก็จั่งซี้แหล้ว
ก็ ก็ให้โทรไปไปเบอร์คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าลูกชายเป็นผู้รับจั่งซี้เขาก็อาจสิรับบ่ทันจั่งซี้
ครับ ครับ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 อืม
อืม
อั่นเอ้อว่าสิฝากอยู่ดอกเพิ่นฝากอันนั้นอันนี้มานี่ได้รับหมดแล้ว
โอ้บ่
ค่ะเพิ่นเพิ่นฝากแมสฝากอั่นแล้วก็ไม้ถูผ้าจั่งซี้นะเป็น
ครับผม
อืม
ขนม
ครับ
อืม
ขอบคุณหลายหลายค่ะที่ เอฟ ซี เพิ่นร่วมฝากมาเทิงปลาร้าน้ำปลาร้าหมู่นั้นล่ะ
ครับ
อืมครับ
ได้ได้หมดแล้วล่ะค่ะได้หมดเพิ่นส่งมานั่นนะมีหยังแหน่บุหลายอย่างอยู่
อืม
<laughs>
<laughs> เพิ่นส่งมา
ผู้ผู้ส่งเขาเจ้าก็ส่ง
หลาย
ค่ะ
มาเรื่อยๆเนาะแม่
ครับ
ค่ะเพิ่นส่งมา
เนาะ
อืม
ช่วยงานนำหั้นล่ะ
อืม
สิเป็นปลาร้าเป็นขนมปี๊บเพิ่นเฮ็ดขนมอั่นเอ้อฝากไปเด้อเด้อแม่เด้อร่วมบุญนำแหน่จั่งซี้นะก็ไปถวายวัดนำ
ครับ
ผู้ลางคนก็ถวายเป็นน้ำจั่งซี้ล่ะค่ะมาเพิ่นก็ถวายเป็นน้ำเราก็แบ่งไปทำบุญนำเอาไปวัดนำไว้คนกินนำคนไปคนมาจั่งซี้ล่ะค่ะ
ครับ อืมแล้วบัดนี้แม่พรเลาสิหยิบลอตเตอรี่ไปแม่
ว่าเพิ่นแม่พรเนาะตามสังเกตเลาก็เลาก็หยิบก็ตัวปู่ว่านั่นล่ะปู่เพราะว่าปู่เลาท้วงแต่เจ็ดสองหลาย
อืม
เลาก็เลยหยิบเจ็ดสองสองเจ็ดนี่
เพิ่นเพิ่นหยิบเพิ่นหยิบเจ็ดสองหลายกว่าหมู่
แต่ว่างวดนี้เลาสิบ่ซื้อหลายเลาว่า
โอ้ครับ
อืม
เพราะว่าเลาว่างหั้นเลาได้หลายเนาะเลาได้ถวายรถถวายลาเลาก็เลยคิดว่า
ครับครับ ครับ เออแม่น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 ครับ
งวดว่างหั้นก่อนก่อนเสี่ยจวนได้เลาบ่ได้จั่ง
ครับ
อา
ซี้นะ งวดเลาได้เลาว่าสิปล่อยให้เสี่ยจวนซะก่อนว่าซั้น <laughs> นั่นล่ะเลาเลยว่าแม่สมพรสิบ่ทุ่มหลายจั่งซี้
อา มันสิมันสิสับกันว่าติ
ครับผม
นะเลาสิซื้อพอได้ฟังเลาว่า
ครับผม
พอได้ฟังเลาอย่างบ่ถูกก็สิสี่ห้าแสนนี่ล่ะ
อืม ครับผม
อืม
แต่เพราะว่าเพิ่นถูกหลักล้านเนาะเพิ่นเพิ่นเล่นหนักคือว่าล่ะ
ครับผม เพิ่นเล่นหนักคือว่า
งวดนี้เลาเลยอ่อนลงเลาว่าอิหยังก็ได้ให้ปู่แล้วล่ะ
โอ้ดีครับดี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 
ครับ
อิหยังก็แก้ปัญหาได้แล้วเลา
ครับ
ครับ
ว่าของเลาก็ได้แก้ปัญหาแล้วก็รถก็ได้ถวายปู่แล้วเลาว่าเบาใจแล้วบัดนี้ก็มีแต่ว่าโชคหมานงวดสิมานี้ก็อยากเฮ็ดอั่นหอให้ปู่อั่นอิหยังเกาะอยู่ปู่คำตาน่ะ
อืม อืม
ครับ
วัดโนนจำปาน่ะ
ครับผม
โอ้
นั่นล่ะสิเฮ็ดให้หอให้ปู่โสมแล้วก็สิเฮ็ดรูปปั้นหุ่นให้เพิ่นนั่นน่ะกับ
อืม
ครับผม
ย่า ก็บ่ใหญ่ดอกเลาว่าให้โชคให้หมานซะก่อนเด้อปู่คันอยากได้เลาว่า
ครับ ครับ
อยากได้ก็สิเทิง เอฟ ซี เพิ่นก็สิร่วมนำหั้นล่ะ
ครับ
แม่สมพรเลาว่าก็เบิ่งก่อนว่าซั้นเบิ่งงบก่อนคันได้ก็สิเฮ็ดให้เพิ่นลิโตนปู่ว่าซั้นว่า
อืม
ครับผม
ปู่เฒ่าหลายซักไม้คันเฒ่าเนาะ <laughs> เพิ่นก็อยากได้หม้องอยู่
ครับ
เออนั่นล่ะเลาก็ว่าได้ร่วมกันเด้อว่าซั้นเลาว่าผู้ใดอยากร่วมบุญนำก็ไปเฮ็ดให้เพิ่นว่าซั้น
ครับ ครับ
อั่นวัดโนนจำปาเพิ่นก็เทอันนั้นแล้วล่ะบัดนี้คา
เท่แล้วบ่แม่
คาฝนตกบัดนี้คาฝนตกเพิ่นสิสั่งอั่นอิหยังเกาะเขาเอิ้นซีแพคแม่นบ่
อืม ครับผม
อืม
นั่นล่ะปู่คำตาเลาก็เว้าว่าแม่หอมนี่เด้อบิลใช้จ่ายเลาส่งมาให้เบิ่ง
ครับผม
ครับครับ
พร้อมเลาว่าเออยอดเท่านี้เท่านี้เด้อสองหมื่นเก้าพันเก้าสิบบาทเลา
อืม
ครับผม
เลาส่งมา
อื
แล้วเลาก็ว่าวางอันนั้นหมดแล้วล่ะเพียงแต่ว่ามันฝนตกเลาว่า
ครับ
มันฝนตกก็เลยผลัดผลัดมื้อไปซะก่อนแต่ว่าจ่ายเงินเขาเรียบร้อยแล้วล่ะว่าซั้นว่าเลาก็เฮ็ดอีหลีนั่นล่ะปู่คำตาก็ได้เลาเฮ็ดเลาสร้างอีหลีก็เลยว่าเออสิทยอยช่วยเด้อปู่เอ้ยอันใดขาดเขินก็ได้ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ ครับ
แนววัดเพิ่นก็กันดารมันอยู่ไกลบ้านเนาะ
ครับ
ก็เลยได้ไปช่วยเพิ่นนั่นล่ะค่ะ เอาจั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ
ครับผมครับ
ช่อง YouTube ทุกๆช่องเนาะค่ะที่ได้นำปัจจุปัจจัยมาร่วมถวายแล้วก็เป็นสะพานบุญให้
ครับผม
เอฟ ซี ซุผู้ซุคนก็ขออวยพรเนาะค่ะขออวยพรให้ เอฟ ซี พร้อมทั้งแอดมินเนาะค่ะให้เพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานซุผู้ซุคนให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อสาธุค่ะ
ครับ
ครับสำหรับตัวเลขของคุณแม่หอมหวลนะครับ ที่สื่อสารกับปูตานะครับ ก็จะได้เป็นเลข สาม ตัวนะครับ ก็คือ สองเจ็ดสอง นะครับแล้วเลข สอง ตัวก็จะเป็น เจ็ดสอง กับ สามเก้า ครับ อันนี้ทางช่องมงคลโชคให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดหรือถูกก็อย่าว่ากันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนสิบ่พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ ในคลิปดีๆเด็ดๆใหม่ๆอย่างนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ชมรายการของผมจนจบครับ ขอบคุณมากๆครับ